Pa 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 ya pa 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 ya pa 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 ya pa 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 pa.
สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาดูนะครับถือว่าเป็นรถ classic อีกคันหนึ่งนะครับก็คือ BMW นะครับ 2002 นะครับถือว่าเป็นรถวินเทจนะครับหรือว่ารถเก่าเลยก็ได้นะครับเพราะว่าผลิตมานะครับตั้งแต่ปี 196 กว่านะครับยาวจนไปถึงประมาณ 197 ปลายๆนะครับผม วันนี้เนี่ยก็ราคาค่าตัวเนี่ยก็ค่อนข้างจะขึ้นมานะครับตามลำดับนะครับเพราะว่ามีความ เริ่ม หายากขึ้นนะครับแล้วคนก็เริ่มให้ความนิยมมากขึ้นอย่างคันนี้ที่เรามาดูกันเนี่ยจะเป็นตัวเขาเรียกว่าตัวแฮชแบ็กนะครับ3ประตูหรือว่า TI นะครับก็คือ BMW 2002 เนี่ยมันก็จะมีรุ่น 2 ประตูนะฮะใช่ไหมฮะแล้วก็จะเป็นรุ่นคล้ายๆกับแวนนะครับเมื่อก่อนเนี่ย รุ่น 2 ประตูเนี่ยจะได้รับความนิยมมากนะครับปัจจุบันก็ยังได้รับความนิยมมากกว่านะครับส่วนแวนเนี่ยจะไม่ค่อยได้รับความนิยมเท่าไหร่จนมาถึงช่วงหนึ่งที่คุณพอล วอลเกอร์นะครับพระเอกนะครับหนังเรื่อง Fast and Furious เนี่ยแกมีคันหนึ่งและแกก็ทำและแกก็เหมือนว่าขับใช้งานบ่อยนะครับตั้งแต่ รถของคุณพอลเนี่ยเหมือนเริ่มออกสื่อบ่อยเนี่ยตอนนั้นเนี่ยก็เริ่มรับความกระแสนิยมมาซึ่งก็ประมาณแกก็เสียชีวิตไปแล้วนะครับก็ได้น่าจะประมาณ หลายปีอยู่นะครับวันนี้เรามาดูกันครับ ว่าถ้าเกิดเราอยากจะหาซื้อสักคันเนี่ยนะครับเราต้องดูจุดไหนบ้างนะครับจุดแรกเลยที่ผมจะ ให้สังเกตนะครับก็คือเรื่องของตัวถังนะครับ BMW 2002 เนี่ยนะครับตัวถังเนี่ยก็จะมีประมาณหลักๆเนี่ยประมาณบ้านเรานะครับก็จะมีหลักๆเนี่ยจะเป็นตัว2ประตูตัวแวนหรือว่าตัวประมาณแฮชแบ็กนะครับ3ประตูแล้วก็ตัวเปิดประทุนตัวเปิดประทุนเนี่ยจะหาค่อนข้างยากมากนะครับ แล้วก็ส่วนหน้าตาของเขาเนี่ยก็จะมีทั้งแบบแต่งธรรมดาหรือว่ามีโป่งแบบนี้นะครับเขาเรียกว่า turbo look นะครับ ก็มีให้เลือกหลากหลายแบบนะครับสามารถ ตกแต่งได้ตามที่ต้องการนะครับ สิ่งที่ต้องดูนะครับ นี่ครับ สังเกตนะครับว่าเราจะมีช่อง นะครับอยู่ตรงนี้ช่องเนี่ยไม่ว่าเราจะล้างรถนะครับหรือว่าฝนตกเนี่ยน้ำมันจะเข้าช่องนี้แล้วมันจะมากองอยู่ในร่องตรงนี้นะครับ ร่องตรงนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าหลักๆเนี่ยก็จะมี เขาจะเก็บจานจ่าย แล้วก็มอเตอร์ปั่นน้ำฝนนะครับ ต่อให้เขามีรูระบายน้ำเนี่ย แต่จุดเนี้ยสองจุดเนี้ยกับรูตรงนั้นเนี่ย เป็นจุดที่น้ำขังบ่อยมากๆนะครับ ตรงเนี้ย หรือว่า firewall เนี่ยครับ ตรงผนังด้านในเนี่ย จะเป็นจุดที่มีสนิมเยอะมากๆนะครับ ตรงนี้อยากให้สังเกตดูเป็นหลักเลยนะครับ อันที่2ก็คือ mechanic ของการ เปิดฝากระโปรงนะครับ คือเราเขาจะไม่ใช่เราจะ ในรุ่น BM 2002 เนี่ยเราจะไม่ได้ใช้สลิงดึงนะครับ เหมือนรถทั่วไป มันจะเป็นเขาเรียกว่าคานงัด อันเนี้ย คานอันเนี้ยคือคานที่ใช้เปิดฝากระโปรงนะครับ ก็ลองดูว่ายังใช้งานดีไหม จุดที่รับฝากระโปรงตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เป็นสนิมบ่อยนะครับ หลักๆเลยให้ดูเรื่องของสนิมก่อนเลยนะครับ ส่วนถึงคันไอ้ตรงเนี่ยแผงวอลนะครับ ซึ่งคันนี้เราก็ยังพอเห็นคราบของสนิมอยู่เหมือนกัน นะครับ ไหนๆเราก็เปิดเครื่องแล้วเราก็มาคุยถึงเรื่องเครื่องเลย เครื่องเนี่ยมี มากมายหลายแบบใช้คำนี้เลยดีกว่านะครับ ตั้งแต่คาบิวเดียว 1,600 ซีซี จนไปถึง 2,000 ซีซีคาบิวคู่นะครับ หรือแม้แต่ตัวเทอร์โบเองก็ตาม อัลพีน่าก็มีนะครับ เป็นเครื่องแบบของแต่งอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยเครื่องเนี่ยไม่ค่อยน่าห่วงนะครับ แล้วก็ไม่มีอะไรซับซ้อน เป็นเขาเรียกว่าเครื่องยนต์ที่อึดมากๆนะครับ ขับสนุก ไม่ได้แรง อะไรหวือหวามากมาย แต่ว่าผมว่าน้ำหนักแรงม้าเหมาะกับตัวรถ แล้วก็เหมาะกับยุคสมัยของเขา แต่เป็นเครื่องที่เสียงเพราะนะครับ ขับสนุกขับสนุกจริงๆ แล้วก็ถ้าเกิดเราดูแลเขาเหมือนกับว่าตามหลักที่ควรจะเป็นนะครับ คือเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง อุณหภูมิไม่ให้ร้อนเกินไปอะไรแบบนี้ อันนี้ผมคิดว่าแทบไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยก็ดูรอบๆรถครับ อีกจุดหนึ่งที่ผมอยากให้สังเกตดูให้ดีนะครับถ้าจะซื้อสักคัน ก็คือจุดนี้ครับ อันเนี้ย ด้านในเนี่ยครับมันจะเป็นตัวพลาสติกที่เอาไว้เปิดไอ้ตัวนี้ออกมานะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดู เนี่ยครับ คือรถยุค 60 นะครับ เราก็จะมีกระจกหูช้างอยู่ แล้วก็มีด้านนี้นะครับ พลาสติกตัวนี้ที่จะชอบที่จะใช้เปิดไอ้ตัวนี้ครับ หักบ่อยมากๆนะครับ ถามว่าเปลี่ยนได้ไหมมีซื้อเปลี่ยนนะครับ แต่ก็ราคาสูงอยู่ แต่ประเด็นคือ ถ้าบางทีเขาหักเนี่ยแล้วเราไม่รู้เนี่ยนะครับ กระจกเนี่ยมันจะแง้มนะครับ เวลาเราล้างรถหรือแม้แต่ขับไปไหน สมมติอาจจะโดนฝนบ้างเนี้ย อาจจะทำให้น้ำเข้านะครับ ก็จะทำให้แน่นอนภายในเหมือนกับว่าเสียหาย หรือแม้แต่ทำให้เกิดสนิมเองก็ตามนะครับ ตรงนี้ก็ควรจะสังเกตดูให้ดี และที่เหลือก็คือเรื่องของขอบยางรอบคันนะครับ ซึ่ง รถอายุขนาดนี้นะครับแน่นอนกับเรื่องสนิมแล้วก็อากาศที่ชื้นๆในบ้านเราเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดานะครับ การเช็คเรื่องสนิม แล้วก็สภาพเหมือนกับความตรงของตัวถังเนี่ย ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ผมคิดว่าอยากจะให้ใส่ใจนะครับเป็นหลักที่ปิดฝากระโปรงนะครับอันนี้มันจะแปลกหน่อยมันจะไม่ค่อยคุ้นชินเรา ปกติถ้าเป็นรถญี่ปุ่นหรือว่ารถปกติเนี่ยเราก็แค่กดปุ้งไปนะครับอันนี้เราต้องปิดลงไปก่อนนะครับ พยายามกดเขาให้ลงมานะครับ แล้วก็เป็นดึ คือคันฝากระโปรงเนี่ยพอเราดึงขึ้นเนี่ยมันก็จะเปิดแล้วพอเราจะปิดเนี่ยเราต้องดันเขาลงไปด้วยนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยเขาก็จะปิด มันก็จะเท่ดีครับ ภายในนะครับความจริงไม่มีอะไรเลยนะครับเรียบง่ายผมชอบมากรถอย่างนี้นะครับ อย่างสิ่งแรกที่อยากให้สังเกตที่สุดนะครับก็คือเรื่องของเกจที่บอก ปริมาณน้ำมันและอุณหภูมิของหม้อน้ำสองอันนี้นะครับ อยากให้มั่นใจว่าใช้งานได้ปกตินะครับเพราะว่ามันเป็น2อันที่สำคัญมากๆนะครับก็คือถ้าเกิดเราขับไปแล้วน้ำมันหมดเนี่ยก็คงจะลำบาก หรือแม้แต่ขับไปแล้วอุณหภูมิร้อนเนี่ยก็คงจะไม่ดีนะครับ หลักๆอย่างอื่นไม่มีอะไรเลยครับเป็นพลาสติกเบสิกธรรมดานะครับเบาะเบอะเนี่ยสามารถหุ้มใหม่ได้หมดที่เหลือก็เป็นพวกอ c เซสซอรี่เล็กๆนะครับพวก ที่เปิดหูช้างกระจกพวกนี้สามารถหาซื้อเปลี่ยนใหม่ได้หมดนะครับซึ่งหลักๆเนี่ยอย่างที่ ผมบอกนะครับอยากให้ดูตรงเขาเรียกว่าระบบไฟละกันแล้วก็ระบบบอกปริมาณน้ำมันและอุณหภูมิความร้อนครับสองอันนี้สำคัญที่สุดครับอย่างอื่นไม่มีอะไรเลยครับเรียบง่ายเท่ครับท้ายนะครับก็ไม่มีอะไร หลักๆก็คืออย่างที่ผมบอกนะครับให้ดูสภาพตัวถังแล้วก็สนิมอย่างคันนี้พอมันเป็นรุ่น เป็นแวนนะครับเขาเรียกเป็นตัว TI เนี่ย Touring เนี่ย เราก็จะมีฝาท้ายแบบนี้นะครับ อีกจุดหนึ่งที่อาจต้องดูนิดนึงนะครับก็คือเรื่องของ ถังน้ำมัน นะครับ อันนี้เป็น นะครับ ระบบน้ำมันนะครับก็คือ เขาเนี่ยจะอยู่ในตัวรถเลยนะครับโดยเฉพาะรุ่นที่เป็น Touring อย่างนี้รุ่นที่เป็น3ประตูนะครับก็คือลองเช็คดูให้ดีๆนะครับว่าสภาพถังน้ำมันเนี่ยยังโอเคอยู่นะครับไม่งั้นเราขับไปเนี่ยถ้าเกิดสภาพถังน้ำมันผุหรืออะไรอย่างเงี้ยครับน้ำมันมันก็จะรั่วออกมาอยู่ในตัวรถนะครับที่เราขับอยู่อาจจะทำให้เรามึนหัวได้ รวมถึงระบบปั๊มติ๊ก ระบบไส้กรองน้ำมันเนี่ยคือระบบน้ำมันนะครับถ้าเป็นรุ่นนี้นะครับเน้นย้ำที่รุ่น Touring เนี่ยเช็คว่าเขาอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ที่สุดก่อนซื้อหรือว่าถ้าเกิด ซื้อมาเราแบบสาย restore เนอะมาทำเองอย่างเงี้ยครับก็ต้องเน้นเป็นพิเศษหน่อยนะครับที่เหลือก็ให้ดูสภาพของแชสซีตัวรถนะครับว่าสมบูรณ์ตรงแล้วก็ พยายามดูคันที่มีสนิมน้อยที่สุดครับผม โอเค เบื้องต้นนะครับ ที่ดูรวมๆเนี่ยก็ประมาณนี้ ช่วงล่างเนี่ยไม่มีอะไรเลยนะครับ มีของแต่งเปลี่ยนหาซื้อเปลี่ยนได้มากมายนะครับ แล้วก็ ล้อโป่ง accessory ต่างๆเนี่ยก็ค่อนข้างจะมีหาซื้อ เดี๋ยวเราไปลองขับกันครับ
Ba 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 ba.
BMW 2002 นะครับ ก็ถ้าเกิดเสียงเข้ามาดังหน่อยวันนี้ต้องขออภัยนะครับ ก็ถือว่าเป็นรถที่อายุค่อนข้างเยอะนะครับ BMW 2002 ผมว่าเป็นรถที่คือผมชอบรถอย่างนี้มากนะครับ ก็คือไม่ต้องมีอะไรเลย ให้สับสนให้วุ่นวายหรือว่ามาคือมันเป็นแค่คนกับรถเลยนะครับ เราก็ขับกันไปแบบเหมือนขึ้นมาปุ๊บก็มีแค่เรากับรถที่เราขับนะครับ ไม่ต้องมีแบบมาต่อเชื่อมต่อบลูทูธเปิด navigator อะไรเหมือนรถยุคปัจจุบันนะครับ และอย่างที่บอกว่า เครื่องนะครับของBM 2002 เนี่ย คือเขาแรงพอดีกับตัวรถของเขานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมใช้คำว่าขับสนุกครับ พวงมาลัยเนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่า ของแต่งมีสไตล์ให้เลือกมากมายหลายรุ่นเลยทีเดียวนะครับ แล้วแต่ ว่าจะชอบแบบไหนนะครับ ก็จะมีทั้งแบบ อันนี้ก็คืออย่างคันนี้ก็คือจะเป็นเหมือนกับว่าตรงรุ่นกับของเขานะครับ ซึ่งมันออกจะ ใหญ่จะกว้างหน่อยนะครับ ซึ่งถ้าจะเป็นแนวแบบซิ่งๆหน่อยเป็นพวกพวงมาลัยโบโม่เนี่ยก็มีนะครับ ให้เขาเรียกว่าให้เลือกใช้กันได้ นะครับ รถเนี่ยขับสนุกมากเสียงเครื่องเนี่ยผมชอบนะครับ BM 2002 นะครับ ผมว่าก็เหมือนกับรถ classic ทั่วไปนะครับ ถ้าใช้ในบ้านเราเนี่ยสิ่งที่ต้องดูเนี่ยก็คือเรื่องของความร้อนนะครับต้องระวังกันนิดนึง ขับดีมากครับ เสียงเครื่องก็สนุก ก็คือหลักๆอะนะครับ อันเนี้ย พอด้วยความที่เครื่องเขาเป็นคาบิวอะครับ ก็อาจจะต้องหาช่างจูนคาบิว ที่ มีฝีมือสักนิดหนึ่งนะครับ คือเครื่องเนี่ยถ้าสมบูรณ์เนี่ยจะเป็นรถที่ขับสนุกมากๆนะครับ รอบเนี่ยสามารถจะลากได้ไปถึงประมาณ 6,000 กว่ารอบเลยนะครับ ก็คือเรียกได้ว่าไม่แพ้เครื่องยนต์สมัยใหม่เลย อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างเนี่ย มีให้เลือกที่เป็นของแต่งหลายรุ่นนะครับ ที่เขาก็คือเหมือนกับว่าทำอัปเกรดมาแล้วนะครับ คือถ้าสมมุติว่าเราพอจะมีงบเนี่ยลองเลือกช่วงล่างดีๆนะครับ ที่เป็นสตรัทปรับเกลียวนะครับ สามารถปรับได้ ซึ่งพอเป็นช่วงล่างที่ปรับได้แล้วเนี่ย เขาจะเรียกว่าลองตั้งศูนย์นะครับให้แม่นๆ แล้วก็ลองทำ counterweight นะครับ counterweight ก็คือเหมือนกับว่าทำให้น้ำหนักเนี่ยนะครับทิ้งลงมาบนล้อทั้ง 4 ล้อเนี่ยเท่ากัน ถ้าเกิดได้เครื่องนะครับที่สมบูรณ์สามารถ ทำงานได้อย่างเต็มรอบเต็มระบบของเขาเนี่ยกับช่วงล่างที่ดีๆเนี่ยผมบอกเลยว่าลองขับเนี่ยแล้วจะติดใจมากๆครับขับสนุกจริงๆครับ และอย่างอื่นเนี่ยไม่มีอะไรเลยครับ คือชอบมากๆ เพราะว่ามันก็คือแค่ รถ กับคนกับเราเนี่ยแหละครับ enjoy กับรถของเรา แล้วก็อย่างคันนี้แอร์มีนะครับ ก็เป็นแอร์เย็นเขาเรียกแอร์ตู้นะครับ เหมือนรถเมื่อก่อน และเครื่องเนี่ยก็คือสามารถติดแอร์ได้นะครับ ไม่ได้แบบเหมือนจะฉุดกำลังอะไรมากมายนัก แต่ว่าถ้าเกิดสมมติเราขับจริงๆ อากาศไม่ร้อนมาก ก็ลองปิดแอร์เปิดกระจกขับครับ ฟังเสียงเครื่องเต็มที่สนุกมากครับ ขับสนุกมาก ชอบมากครับ ก็เป็นไงบ้างครับกับ BMW นะครับ 2002 อันนี้ Touring นะครับ Ti ก็สำหรับตัวผมเองเนี่ยผมชอบมากๆเลยนะครับ ก็คือมันไม่มีอะไรเลย เป็นรถที่ขับสนุกแล้วก็สนุกในตัวของเขาเองนะครับ ไม่ต้องแรงมากนะครับ ราคาตอนนี้ก็แล้วแต่สภาพนะครับ หาซื้อได้ตั้งแต่ประมาณ 500,000 กว่ากลางๆ จนถึงล้านกว่าบาทนะครับ แล้วแต่สภาพแล้วแต่ว่า ดีขนาดไหนมีของแต่งอะไรบ้าง อะไหล่ทุกชิ้น ก็เรียกว่ายังหาได้ แต่หลาย ๆ ชิ้นก็หายากและราคาสูงมาก ๆ นะครับ แต่ว่าในเมืองไทยเนี่ยก็มีชมรมนะครับ BM 2002 ก็ใน Facebook Group อะไรก็มีนะครับ ลองเข้าไปดู เพราะว่าเป็น หนึ่งในกลุ่มชมรมรถยนต์ในประเทศนะครับ ที่ค่อนข้างจะให้คำแนะนำและช่วยเหลือเกื้อกูลกันดีทีเดียวนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับกับ BM 2002 แล้วเดี๋ยวลองไปดูครับว่าคราวหน้าเราจะมาดูรถอะไรกันดี สวัสดีครับ